ไหนไหนกินโชว์แม่สิว่าอีหนูเก่ง ใส่ซอสนิดนึงเนาะจะได้อร่อย อืม กินปลาด้วยอะเป่าด้วยนะลูกมันร้อนนิดนึงข้าวก็ร้อนปลาก็ร้อนแม่อุ่นไว้อะเอามือลองแบบนี้นะ อ้ำ โอ้ยมันร้อน อ้ำโอ้โหเก่งหืมเก่งมากเลยแม่ภูมิใจในตัวแตงไทยมากนี่นะปลาแม่ฉีกให้ละเนี่ยกินเลยลูก น้องโม
ขี้แตกมาขี้อะไรตอนคนเขาจะกินเนี่ย เดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนเพื่อนให้น้องอ่ะ แม่เหนื่อยเลยอ่ะ เอ็งขี้แตกเหรอไหนดูดิ โอ้โหแตงขี้เต็มจระเบลเลย โอเคเปลี่ยนเพื่อนให้ก่อนแล้วเขาจะไปกินข้าวแล้วเขาหิวนะโม กินข้าวเสร็จก็ต้องมาให้นมเอง เขาเหนื่อยแล้วนะ ไม่เป็นไรแม่รักโมแม่ทำได้
เพื่อนให้โมแล้วมากินต่ออีหนูกินได้กี่คำแล้วลูกกินได้หลายคำแล้วใช่ไหมอ่ะกินต่อ มากินละหิวนี่ยายทวดแบบปอกขนุนมาให้กินไปได้ครึ่งจานละ กินดีกว่าหิว
ทำไมกินข้าวเก๋มากเลยนะพ่อ
แตงไทยกินขนมไหม
พ่อที่กรุงเทพมีที่งอด้วยเหรอ
ใช่
พ่อที่กรุงเทพมีที่งอด้วยเหรอคะ
ใช่
เหรอ
กินขนมไหมพ่อสั่งให้
ตอนพ่อไปกรุงเทพซื้อขนมมาฝากด้วยนะแบบอืมค่ะ นะ
ไม่พ่อจะสั่งขนมเซเว่นให้แตงไทยจะเอาไหม
ฮะ ฮะ
พ่อจะสั่งขนมเซเว่นให้แตงไทยจะเอาไหม
ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นอะ
พ่อ พ่อ
เอาขน
แล้วพ่อไปกรุงเทพซื้อขนมวันนี้มาฝากด้วยนะนะนะ
ไม่ใช่พ่อถามว่าแตงไทยจะเอาอะไรเซเว่นไหมพ่อจะสั่งให้
นะพ่อ พ่อตอนนี้พ่ออยู่ที่ไหน
รักจริงเลยแตงไทยพ่อสั่งของกินที่เซเว่นให้ไหนมาดูดิว่าพ่อสั่งอะไรให้บ้างแม่ไม่ได้บอกนะว่าจะเอาอะไรพ่อสั่งมาเซอร์ไพรส์
มีปาปริก้า น้ำแร่ที่แม่ชอบกินแล้วก็ มีมีเก๊กฮวย แล้วก็พ่อสั่งอะไรมาให้กินอีกเนี่ยนี่ที่ตั้งใจชอบไงโอวัลตินอัดเม็ด แล้วก็นมอัดเม็ด แล้วก็มีนี่ด้วยถั่วและแกะกับโอ้ถือกล้องแกะยากมากถั่วและโอเคพ่อโอนตังมาให้ พ่อโอนตังมาให้จ่ายค่าแพมเพิร์สแล้วก็จ่ายค่ากระดาษเปียกแล้วก็พ่อก็สั่งขนมเซเว่นให้
อันนี้ค่ะ
เออ ก็ ทำเพื่อสามร้อยกว่าบาทกระดาษเปียกร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบแล้วก็ขนมอีกน่าจะประมาณร้อยกว่าบาทก็ ประมาณห้าร้อยนิดๆยังไม่รวมเงินไปโรงเรียนลูกก็ นะหมดไปประมาณนี้แล้ว โม โม อะตะกี้มาแกะนี้ใช่ไหม มาค่ะ ค่ะดีใจไหมพ่อจ๋าซื้อขนมให้ โอ้พ่อก็ต้องรักแตงไทยอยู่แล้วไงพ่อก็เลยสั่งให้เดี๋ยวรอพี่ต่อพี่กวาเลิกเรียนแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อให้พี่ต่อพี่กวาเพิ่มอีกแต่ตอนนี้แตงไทยกินไปก่อนคนเดียวไม่มีใครแย่ง ต่อกาไม่แย่งต่อกาไม่อยู่กินกัน
ใครใครเหยียบขาให้ทวดเหรอ โอ้โห โอ้โห แล้วโมโม <laughs> เก่งเก่ง เออ เหยียบขาให้ทวด ค่อนข้างหนัก หนูโมอาบน้ำเพิ่งเสร็จค่ะ หนูโมอาบน้ำเพิ่งเสร็จค่ะ